คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
Yes, of course.
ขอให้คุณพูดภาษาอังกฤษกับคุณทอมได้ไหมคะ
Hello, hi, goodbye.
คุณไปแล้วเหรอเพิ่งเริ่มทำไมรีบไป
คุณมีวงดนตรีของคุณไหมคะ
มีครับ
ในวงมีกี่คนครับ
2 คน มีวงกลมกับวงลี
เปิดเลยยังได้เลยจริงเหรอ หลอกผมไม่ได้หรอกสนิทกันจริงเหรอ
เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross โยเกิร์ตแนวใหม่ มันเอาเรื่อง เอาใจใส่ให้สุดมัน ดัชชี่กลิ่นโคลา ใหม่ Truffle Beef เบอร์เกอร์เนื้อใหญ่ขึ้น 2.5 เท่า ถึง 30 มิถุนายนนี้ที่ McDonald's
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567
僕の走りのようなパワーを Unleash your best performance.
ความแรงระดับโลก The Super Power of World Class Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรที่ดีที่สุดจาก PTT Station
วีวีมาดูนี่ มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่ทาดา ประโยชน์ดีๆ มีใยอาหารสูง100 แคลเอง หอม อร่อยมาก แก้วโปรดประโยชน์ของวี เนสวีต้าลุคใหม่ ลองกันนะ
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
โยเกิร์ตแนวใหม่มันเอาเรื่อง ใหม่ เอาใจใส่ให้สุดมันดัชชี่กลิ่นโคล่า
แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
ครั้งแรกของ S26 Gold Suprema UHT กล่องทอง สูตรที่ล้ำไปอีกขั้น สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้น 50%
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
โครงงานถึงไหนแล้วครับ
ทำอยู่ครับ
ดื่มสกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลต มากกว่าแค่นม เพราะผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดพร้อมมีไทโรซีน และใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่ดื่มเลย
เจอทันทีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย 3D Protection ซึมเร็วขึ้น 2.5 เท่า ทรงใหม่คลายกังวล เรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน
ถ่ายให้หน่อยฮะแม่ ไมโลก่อนลุยนะลูก
ประโยชน์จากไมโล มีมอลต์สกัดจากข้าวบาเล่ธรรมชาติ และกำลังใจจากแม่ ให้ลูกได้ลอง ได้ลุย ได้รู้ เติมไมโลแล้วลุยต่อ แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
อาหารไม่ย่อย แสบร้อนกลางอกกรดเกินเรอเปรี้ยวจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วยกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างแพรเจลป้องกันกรดไหลย้อน 7 คุณสมบัติกรดไหลย้อนเลือกกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
เรื่องใหม่วันนี้เนสกาแฟกระป๋องอัปเกรดเพิ่มอา อุ้ยอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเพิ่มความอร่อย อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้ากับเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ลองเลย
อยากหน้าสะอาดดูใสเด้งอิ่มน้ำ ไม่แห้งตึงหลังล้าง ใหม่นีเวียโฟม Extra Bright C and Hya ครั้งแรกกับวิตามินโฟมของนีเวียผสานพลังวิตามินซีพร้อมไฮยาลูรอน3ขนาดทำความสะอาดผิวล้ำลึก ให้ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ ใหม่จากนีเวีย
ใหม่ Truffle Beef Burger เนื้อใหญ่ขึ้น 2.5 เท่า ที่แมคโดนัลล์ถึง 30 มิถุนายนนี้
จุดสตาร์ทของแต่ละคน ไม่เท่ากัน จุดสตาร์ทต่างกัน แต่ทุกเป้าหมายเป็นไปได้เหมือนกันด้วย True Money แอปที่เข้าใจให้คุณไปได้ไกลถึงมีไม่มาก วางแผนการเงินได้ก่อนก็ไปได้ไกลกว่า ความสำเร็จเป็นไปได้ไม่เกี่ยงอายุ และทุกวันจากนี้ความเป็นไปได้ยังมีอีกเยอะ True Money เป็นไปได้ได้ทุกคน
รถกระบะแต่ละประเภทต้องการน้ำมันเครื่องที่แตกต่างกัน น้ำมันเครื่องเทรนด้วยเทคโนโลยี Armor Tech และโมเลกุลที่ไหลลื่นด้วยเทคโนโลยี Liquid Boost เพื่อปลดปล่อยพลังของเครื่องยนต์ได้เต็มที่เทรนตอบโจทย์ทุกรถกระบะ
แอดด้า True Density นุ่มเบาใส่สบายจากรองเท้าแอดด้า 12 Plus Aura Bright จากเจิดจ้า ดูเนียน bright หอม fresh Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ